มันบ่ได้เปิดบ่
เป็นจังได๋ ลาวมาแห่มานให้ชั่วโมง 50 บาท ลาวว่าสิเซาไปเก็บมาโบนี่น่ะ โอ้ ลาวมาแห่มานให้บ่ได้ล่ะ ชั่วโมง 50 จักหน่อยลาวก็ไปตึกปลาแล้วนี่
มันลงในน้ำเลย
ว่าน่ะ
อันนั้นเนาะ มันตี แบบยายลาวโตจ่อยเนาะ
ไว้ตอนแรกขึ้นมาเพลงกันได้
บ่
เออ เพลงได้ มันเพลงเลย
อันนี้เนาะ
น้ำ
อ้าว โบกมือให้ผู้ชมหน่อยแล้ว โบกมือให้ผู้ชมหน่อย เป็นยังไงความรู้สึกอะ
มาทางใด
ไปให้หมดไปทั่ว ใส่ชูชีพไปพร้อม กันไว้พร้อม
บ่ใส่เด้ บ่ใส่บ่ได้เลย
มันบ่จม
เออ
แล้วน้ำหนักแม่เด้ซะ 48 พู้นเด้
นั่นน่ะ
มันมีทางลอย
โบกมือ โบกมือ เป็นจังได๋
แป้งใส่จักสองแผ่น
คักคักคัก
ชนท้ายกันไป
แม่นั่งฝั่งนี้ อีหล่า
ลงไปสู่ก่อน ลงไปสู่ก่อน หัวหน้าอ่าน ตีไปนะ
หาเก็บบ่
เออ เดี๋ยวจะได้พัด
เขาสิเลียนแบบ เก็บแบบมาซะก่อน
เอ้า อย่าเขาเฮ็ดเนาะ
สงกรานต์กันสิบับ